สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ มาด้วยราคาตัดเงินสดนะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ท่านใดมองหาไปใช้กันอยู่ สามารถเข้านัดชมตัวจริงกันได้นะคะ รถ TOYOTA HILUX-VIGO สองจุดห้า ดีเซล อินเตอร์คูลเลอร์ รุ่นพรีรันเนอร์ ปี ศูนย์เก้า ค่ะ แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆค่ะทุกท่านสะดวกขึ้นลงสะดวกนะคะ ด้านหลังก็บรรทุกได้ เป็นตัวสูงด้วยนะคะ พร้อมลุยพร้อมขับ ราคาเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีสวยตามสภาพนะคะ ไฟตัดหมอกมีครบ ล้อแม็ก กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น เบาะกำมะหยี่ พวงมาลัยเพาเวอร์นะคะ เพลงมีฟังค่ะ เครื่อง-เกียร์ดี ช่วงล่างปกติ รถพร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาเงินสดนะคะ เครื่องดีเซล สนใจดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ นัดล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่าย ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ